สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวเพ็ญศรีอยู่นาจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องมาก้อยบักหอยจ้ามื้อนี้ วันที่ 5 มิถุนาจ้า 2566 จ้า
จับหน่วยใหญ่ๆ
บักหอยหน่วยใหญ่ๆ เลยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า ป๊าดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยจ้ะ บักหอยเขื่อนจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องจ้ะ ตักออกมาเองจ้ะเนาะ เอาเป็นสีกระตักขึ้นมา ลงข้าวพี่น้องจ้ะ อ่ะ โอเค จ้ะ อุ้ย เอาก่อนพี่น้อง หน่วยใหญ่จ้ะ โอเค จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย เต็มเลยจ้ะ เบิ่ง อู้ หอยพี่น้อง จ้ะ แกะอันนี้มันออกซะก่อนจ้า แกะหน่วยมันออกซะก่อน เฮาจะเอาไปทำความสะอาดบัดนี้ ไปล้างเอาตามันออกเนาะพี่น้อง
โอ้ ถ่ายรูปอยู่พ่อใหญ่ ก่อนขึ้นมา ถ่ายรูปให้แม่อยู่แม่
จ้ะ โอเค จ้ะ
มันกระเดด
บักหอยเฮาก็หั่นแล้วแล้วเนาะ เฮาก็หั่นหอมใส่จ้าพี่น้อง หั่นหอมใส่จ้ะ ก้อยหอยเฮา ก้อยแซ่บๆ จ้ะ กินข้าวเที่ยงจ้ะ เฮาก็สิปิ้งปลาเข็งต่อ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ตำบักแตง ตำบักแตง พอดีป้าเพิ่นจ้างคนงานมาหว่านขี้ไก่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ ปลา ปิ้งปลาเข็งแม่ไข่ แบบบ่ต้องเอาเกล็ดออกเนาะจ้ะ เอาเกลือโอบเลยจ้ะ เกลือโอบเลยจ้ะ เฮาก็สิมาปรุงก้อยบักหอยเนาะจ้ะ ใส่อูมามิลงไปค่ะ อูมามิลงไปจ้ะ มันก็ใส่ซอสลงไปจักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะพี่น้อง โอเค คนเราก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เบิดถุงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไปใส่บักนาวลงไปเนาะ ใส่บักนาวลงไปเลยจ้า ส้มๆ จังแซ่บพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปจ้า ใส่บักนาวลงไปเอา จ้ะ ใส่กระขัวลงไปจ้ะ เอาใส่จะสองสอง
ป้า
มันจังอันนี้จ้ะ มันจังเข้มข้นพี่น้อง โอ้หอมขนาดเลยพี่น้อง หอมกว่าขวหอมบักนาวจ้ะ หอมบักหอย ข้าวเที่ยงหลายคน จังแซ่บจ้ะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้ามื้อนี้ ตลาดละมันจ้า จ้ะ เฮาสิตำบักแตงเนาะ กินกับก้อยบักหอยปิ้งปลาจ้ะ ปลานิลกับปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ไข่พี่น้องจ้ะ แตงห้าหน่วย จ้ะ ฝานแล้วพอดี โอ้ เหลือเรื่องหน่วยหนึ่งจ้ะ เครื่องโคก โคกกะใหญ่พี่น้อง ใส่มะเขือเทศจ้ะ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาแมงวันกะหลายจ้ะพี่น้อง
ใส่อะไรอยู่บ่ ใส่บักนาวอยู่บ่
ใส่ค่ะ ใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ โอ้ หอมบักนาว หอมมากพี่น้อง
มามิใส่แล้วบ่
มามิใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปทางไหนใส่
ใส่ลงไปเลย พอค่ะ นวด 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 ตั้งเป็นเทปลาเข็ง พอปลาเข็งจ้ะ โอ้ หอม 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 หอมพี่น้อง หอม หอม จะตำแตง
ใส่ดินก็คือกระดูก
หอม หอม ฝูงบินเพิ่นก็หลายขนาดพี่น้อง โอ้ย เพิ่นหอมคาวปลา ปิ้งปลานิลกับปิ้งปลาเข็งจ้ะ ตำบักแตงจ้ะ เฮ็ดหลายคนจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่ดอกจ้า อยู่นาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะ เบิ่งบรรยากาศจ้ะ มาปลูกมันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ครึ้มฝนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวเพ็ญศรีกะสิกินข้าวเด้อจ้าพี่น้อง มันหลายคนจ้ะ บ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ สาวเพ็ญศรีกะพามาเบิ่งกับข้าวจ้ะ ให้เฮาเฮ็ดแล้วก้อยบักหอยจ้ะ ปิ้งปลาจ้ะพี่น้อง ปิ้งปลานิลกับปิ้งปลาเข็งจ้า ตำบักแตงยั่วๆ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเพ็ญศรีกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจให้สาวเพ็ญศรีเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า สวัสดีจ้า